ของใหญ่ของโต
นี่กำลังย้ายประเทศอยู่
ฮะ
ตอนนี้กำลังย้ายประเทศ
ย้ายประเทศเลยใช่ไหม ย้ายประเทศกันเถอะ
ใช่
ตอนที่เรามาเช็คอินนะ แถวยาวมาก ไปถึงข้างนอกเลยนะ แล้วตอนนี้อเล็กซานดรานะคะ ยังไม่ถึงเจ็ดขวบ มี Express Lane ด้วยนะคะ แถวด่วนเลยสำหรับที่มีน้องเล็กๆนะคะ บริการดีเลยค่ะ สุดยอด ระวังไปชนก้อนหินค่ะ เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิเงียบมาก ปิดปรับปรุงเยอะมากๆเลย เงียบมากเลยดู มีมีร้านค้าที่เปิดแบบน้อยมากเลย เราก็จะหาอะไรกิน หรือซื้อของฝากจะมีไหมเนี่ย เงียบมากๆเลย บางคน สนุกสนาน เงียบเหงาเศร้าใจไม่มีอะไรเปิด ไม่มีอะไรขายเราจะซื้อของที่แบบของฝากที่มันดีกับสุขภาพฟาร์มวัวมากเลยนะ ดีมากๆถึงขนาดปวดเข่านะ กินทีเดียวหายอ่ะ อดเลย ไม่ได้ซื้อเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างปิดหมด ดูสิไม่มีอะไรกิน น้ำก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เงียบเหงามาก ดูนะ ปิดหมดเลยค่ะ โอ้เมื่อไหร่โควิดจะหายเนี่ย เรามาฟัง ห้า เหตุผลในการย้ายไปต่างประเทศกันนะคะ เหตุผลแรกเลยเหตุผลที่หนึ่งนะคะ สิ่งสำคัญเลย ย้ายเพื่อการศึกษาของลูกนะคะ เรามีลูกทั้งหมดสองคน แล้วเราเห็นว่าการศึกษาที่บ้านเราเนี่ย มันไม่ work เลย เรียนตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่สองขวบครึ่งเลย เรียนเกิน เรียนหนักเกิน เรียนแล้วเอาไปใช้อะไรได้บ้าง จบมาแล้วทำอะไรได้บ้าง นะคะ เรามองเห็นอนาคตแล้ว มันไม่ มันไม่ดีกับสำหรับลูกเรานะคะ เราก็เลยอยากย้ายเพื่อการศึกษาของลูกนะคะ เหตุผลที่สองนะคะ ในการย้ายต่างประเทศก็คือรับล้าบานไม่ไหวแล้ว รับล้าบานไม่ไหวเพราะอะไร บริหารทุกสิ่งทุกอย่างพังหมด ดูสิตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โควิดติดเยอะแยะ เศรษฐกิจก็พัง คนติดเชื้อไม่มีเตียงรักษานะคะ รับไม่ไหวจริงๆ บายนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตของทุกคนในครอบครัว เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ที่ดีกว่ายังไง ที่ดีกว่าในทุกๆเรื่องหลายๆเรื่องเลย ทั้งเรื่องการทำมาหากิน เรื่องการศึกษา เรื่องความปลอดภัย โอ้ย หลายอย่างเลย ทุกคนรู้เลย ทุกคนที่อยากย้ายต่างประเทศเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะคะ นี่จอใหญ่เลย
And I got the card.
นี่น่ารักมากอ่ะ
อืม
ได้หลายอย่างมากเลย อันนี้ คาร์ดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็นี่สมุด
สมุดเขียน
ระบายสี โอ้เล่มใหญ่นะเนี่ย
ใช่
โอ้อลังการ แล้วก็ดินสอสี
แล้วหนูก็ได้ใช้อันนี้มาระบาย
มาระบาย หูฟังก็แบบอย่างดีมากเลยนะ เดี๋ยวแกะโชว์ดีกว่าให้ดูว่าหูฟังแบบใหม่ มีคุณภาพมากเลยนะ
แต่แบบนี้เลย
แบบนี้เลยใช่ไหมนี่แกะ
ใช่แล้วก็จะมีหูฟังแบบนุ่มๆ
อืมนี่นะคะ ใหม่เลย แล้วตรงนี้ก็นุ่ม โอเคอยู่นะ ใช้ได้นะ นุ่ม ใช้ใหม่ๆเลย ไม่ต้องพกหูฟังมาก็ได้
What have you got here? A screen?
Yep.
Wow.
You want
Mm-hmm. Nice.
ไงบ้างคะ อ้าว ดริงอ่ะ ไงบ้างคะ เอาน่ากิน ค่อยๆเป่านะ ร้อนนะ อร่อยไหมคะ อืม น้ำมี อืม อร่อยนะคะ อาหารเช้าของเด็กๆ มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่คืออะไร
ไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องเปิดแล้วมีผลไม้ด้วยน่ารักอ่ะ
แล้วก็มีสตรอเบอรี่แยมกับแบบนี้
เอามีเนย
มีอยู่
น่ารัก อร่อยอาหารเช้าของเรานะคะ ผ่าขนมปังชึบ อ่า มีชีสด้วยมีเนยด้วย ผลไม้ coffee and milk อยากได้อะไรก็ขอเขานะคะ ขอได้ หนูได้อะไรคะ
ได้ช็อกโกแลตจากสวิตเซอร์แลนด์
ช็อกโกแลตสวิตเซอร์แลนด์น่ากินไหม ลองชิมได้ไหมคะ ช็อกโกแลตนี่เร็วจังเลย แกะเร็วมากเลย โอ้โห ของหวานนี่อย่าให้อย่าให้บอก นี่อ้ำดูนะอ้ำอ้ำนี่อร่อยไหม งำ
อร่อย
อร่อย อ่า Welcome to Switzerland.
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีขับขับรถ
ตอนนี้เราถึงสนามบินซูริกที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ รู้สึกมีสีสันสดใสมากเลย
กำลังจะไปแล้ว
อ่าโอเคเห็นไหม ร้านอาหารเปิดนะคะ ร้านอาหารในสนามบินเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดเลยนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยเรา ที่เมืองไทยทุกสิ่งทุกอย่างปิด อันนี้เปิดเลย
อันนี้เปิดทั้งหมดเลย
ใช่ มีสีสันสดใสมากเลยตอนนี้
ใช่
เปิดหมดเลย พิซซ่า นั่งกินได้เลยนะ นั่งทานอาหารได้เลยค่ะ เกือบจะเป็นปกติแล้ว เรามีเรื่องตื่นเต้นอะไรคะ มีเรื่องตื่นเต้นอะไรคะมองนี้ ตกเครื่องจ้า
กำลังได้
ไม่ถึงเดนมาร์กนะจ๊ะ ตกเครื่องเพราะว่า flight ของเราใช่ไหมบินจากสุวรรณภูมิ แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนเครื่องที่สวิตใช่ปะปรากฏว่าไงรู้ปะ มีเวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีสำหรับเปลี่ยนเครื่องใช่ปะเรามาถึงอ่ะ ถึง gate นะ จากภายใน สามสิบห้า นาที ปรากฏว่าเครื่องออกไปแล้วจ้าห้านาที แม่เจ้าทำไง ตกเครื่อง อุ้ยวิ่งหูตาเหลือกเลย Welcome to Switzerland นะคะ แล้วพนักงานก็ไม่ได้friendly เลยนะจ๊ะ โดนด่าไปหนึ่งดอก แล้วคนอื่นก็โดนอีกสองดอก โดนทุกคนเลยที่มาต่อแถวว่าที่ตกเครื่องอะค่ะ งงในงง เราก็ไปถามพนักงานนะ อ่าขอโทษนะคะ คุณช่วยฉันได้ไหมนี่คือฉันตกเครื่องอะค่ะ คุณไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังคุยกันอยู่เปียว โดนไปหนึ่งดอก โคตรงงเลย พนักงานนะจ๊ะ ถามพนักงานนะจ๊ะ เออ ก็บอกว่าไม่เห็นเหรอว่าคุยกันอยู่ โอเคจ้า อีก อีกสองคนใช่ปะพนักงานเขาทำอยู่ข้างใน แล้วก็ต้องกดกริ่งเรียกใช่ปะเขากดเรียก กดรัวๆมั้งสองสามครั้งมั้ง พนักงานออกมาด่า กดทำไมเยอะแยะ ไม่มีมารยาท ต่างชาตินะ เออ โอ้เขาโคตรงงเลย ส่วนอีกคนนึงเป็น flight มาจากไคโร แล้วก็เขามายืนใกล้ๆกับแฟนใช่ปะกับสามีนั่นแหละ พนักงานถามมาด้วยกันปะ เขาบอกว่าไม่ได้มาด้วยกัน อ่ะแล้วคุณเห็นไหมฉันอธิบาย อธิบายให้สามีเราฟังอยู่ อ่าออกไปข้างๆ หลบออกไปจ้ะโดนอีกดอก โดนโดนทวนหน้าเลย Welcome to Switzerland นะคะ เดินจ้า โดนไปเลย แล้วตกเครื่องอีกป่านนี้ยังไม่ถึงเดนมาร์กยังไม่ได้ขึ้นเครื่องไปโคเปนเฮเกนเลย เวรกรรม อืม ครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะที่ตกเครื่องนะคะ เป็นไงคะ รอยาวนานไหมคะอเล็กซานดรา
นานมาก
นานมากนี่จ้ะอยู่ Welcome to Switzerland หมอก หมอกด้านหลังนะคะ หมอกลงเยอะมากเลย แล้วก็คน เออไม่ค่อย friendly นะอ่าไม่
ไม่เป็นลี่
friendly นะ ถ้าใครใครเคยเจอคนสวิตเซอร์แลนด์แบบ friendly อ่ะก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะ เรางงมากเลยไม่ friendly สักคนแม้กระทั่งพนักงานนะ ไปเอาโดนไปหลายดอกเลย อ่ะดูนั่งรอนะจ๊ะ เรายาวไปเปลี่ยนเครื่องนะจ๊ะ
นาน
แล้วก็ได้นั่งแยกกันอีกต่างหากนานมาก
มาก อื
คุณย่าก็รอต่อไปนะคะ
ม
เราก็รอต่อไปยาวนานมากเลย เพราะโควิดทำให้ไม่มีเครื่องแบบบินตรง พอไม่มีบินตรงก็ทำไง ก็เป็นอย่างเงี้ย ตายรอ
ไม่ไม่ใช่วิดีโอนะไปเหรอ
เราตกเครื่องใช่ไหมคะ ดูนี่นะคะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่มีแค่เราสามคน ผีหลอก <laughs> ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลยจริงๆนะคะ ตกเครื่องไม่พอ เหนื่อย มากๆ แล้วก็ง่วงมากๆนู่นนะคิดดูไม่มีคนจนวิ่งได้ขนาดนี้อ่ะโห ไม่ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ เมื่อกี้คือบรรยากาศมีร้านอาหาร มีคนนั่งเยอะแยะเลยนะ แต่มาตรงนี้แบบหืม อะไรนะ คืออะไร วิ่งรอบไปเหรอคะ เจอใครไหม ไม่เจอ รีวิวห้องน้ำนะคะ มีแต่ที่ทิ้งผ้าอนามัยนะ ไม่มีถังขยะนะคะ ทิชชู่ทิ้งลงไปในชักโครกเลย ไม่ตันไม่ต้องกลัวท่อตันเหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่ต้องติดป้าย ห้ามทิ้งทิชชู่ลงในถังขยะไอในชักโครกนะคะ เดี๋ยวท่อตัน ไม่ต้องกลัวตันนะคะ ทิ้งลงไปเลยค่ะ กินอะไรคะ โอ้ขนมปังใหญ่มากเลย อร่อยไหมอ่ะ อร่อย อ่ะ บีออกมา โว้ กินหมดไหมเนี่ย อันบันเริ่มเทิม ข้อที่สี่ อากาศและมลพิษ ไม่ไหวจะทน บ้านเราร้อนมาก ยิ่งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยอากาศไม่ไหวเลยมีแต่มลพิษ ยิ่งถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าฝนใช่ไหม พอเริ่มเข้าหน้าร้อนขึ้นมา โอ้โห อากาศมีแต่ฝุ่น ฝุ่นเต็มไปหมดเลย หายใจไม่ออก ไม่ต้องใส่กันโควิด ก็ต้องใส่กันฝุ่นอยู่ดีนะคะ หน้ากากต้องใส่ตลอดเวลาเลย ไม่ไหวจริงๆ ใช้ชีวิตปกติกันแล้ว ร้านอาหารเปิด ไม่ต้องใส่หน้ากาก ชิลมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดนะคะ ที่สนามบินโคเปนเฮเกน คนเยอะมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติค่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา จ๊ะเอ๋
อยู่
อยู่ไหนคะเนี่ยตอนนี้
อยู่ประเทศเดนมาร์ก
อยู่ประเทศเดนมาร์ก อยู่โคเปนเฮเกนค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือว่า วีซ่าของสามีเนี่ย คือต้องต่อทุกปี แล้วในหนึ่งปีเนี่ย ก็ต้องไปรายงานตัว เก้าสิบ วันอีก ก็ต้องไป ต้องไป ต่อทุกปีรายงานตัวตลอด แล้วเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะ จะต่อวีซ่าอย่างนี้ได้อีกหรือเปล่า มันตรงกันข้ามเลย เราจะย้ายไปต่างประเทศไปประเทศเขา เรายื่นเอกสารครั้งแรก ห้า ปีเลย ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องไปยื่นทุก เก้าสิบ วัน ยื่นทุกปีอย่างที่บ้านเราเป็นนะคะ ห้า ปีจบเลย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยยื่นอีกทีนึง แล้วเราสามารถทำงานได้ กู้ธนาคารได้ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด อีกอย่างหนึ่ง รัฐบาลทำอะไรผิด หรือเราอยากจะพูด อยากจะว่าเขา เราพูดได้เลย เรามีอิสระในการพูด ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีอิสระ แต่อยู่ที่นี่พูดไป เดี๋ยวโดนจับ อยู่ที่นู่นพูด ไม่ต้องกลัวโดนจับนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเลย ทุกคนก็รู้เห็นกันอยู่ว่าพูดอะไรก็ไม่ได้นะ ตอนนี้พูดแล้วก็ต้องกลัว กลัวว่าจะโดนจับอีกนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เราออกมาจากสนามบิน terminal ออกมาข้ามถนนไปปุ๊บ ตรงนู้นจะแล้วก็เลี้ยวขวาเดินไป เดินไปตรงนู้นจะเป็นที่ตรวจโควิดนะคะ แล้วเขาจะแจ้งผลทางโทรศัพท์นะคะ ต้องลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่ลงก็ได้แล้วแต่ แล้วเสร็จแล้วเราก็วนกลับมาเหมือนเดิมปึ๊บกลับมาทางนี้ ปึ๊บแล้วก็เข้าไปในสนามบินเหมือนเดิม ไม่ไหวนะคะ ขอหลบร่มเงาก่อนนะ ร้อนนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะจ๊ะเดนมาร์กร้อนนะจ๊ะ อยู่ในร่มเย็นๆนะออกไปโอ้โหไม่จ้า เราตรวจโควิดเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดินออกมาจากสนามบินเพื่อที่จะมาเช่ารถกันค่ะ ยังไม่ได้ซื้อรถนะคะ เช่าก่อน เราต้องไปบ้าน คุณย่าก่อนนะคะอ่าเช่ารถกันก่อนค่ะ ทริปพังพินาศป่นปี้ใช่ไหมคะเนี่ยโคตรจะเหนื่อย ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไป ยังไม่ไปไหน ต้องขึ้น ขึ้นรถไฟเมื่อกี้อันนึงอะเสีย ต้องลากกระเป๋าเปลี่ยนมาขึ้นเมโทรอันนี้ ที่ไม่มีใครขับ กูจะบ้าตาย ตั้งแต่ตกเครื่อง รถไฟเสีย เช่ารถไม่ได้ โอ้แล้วมาเปลี่ยนอีก จบชีวิต ดูจากหน้านะ เหนื่อยแค่ไหน เหนื่อยโคตรทริปเลยทริปพังพินาศใช่ไหม พังมากถึงบ้านเถอะ
เขาไม่ใส่หน้ากากกันเลย
ระวังระวังลูก ตรงนู้นเป็นทิวอลี่นะคะ
Daddy, look at this.
ทิวอลี่ สวนสนุกแห่งแรกของโลก นี่โคเปนเฮเกนเฮช สถานี ทิวอลี่ อะไร Hotel ทิวอลี่ Hotel
Hotel Cabin เพื่อนจะถูก
ฮะสถานีมันห่างกันแค่นี้เองเหรอ ใกล้มากเลย ดูดีก็ไม่น้อยที่จะใส่หน้ากากกันนะคะ ใช้ชีวิตปกติแล้ว ดูสิโอ้ยซิกแพคมาเบาๆ